สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนคะกิฟต์
หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
แล้วเรากำลังจะไปไหนคะ
เรากำลังจะไปที่สยามสแควร์ค่ะ
อยากรู้หรือเปล่าเราจะไปทำอะไรถ้าอยากรู้อะตามมาตามมาตามมา
จะฆ่าตัวตายทั้งทีขอตายอย่างมีศักดิ์ศรีจะขอเป็นข่าวสักทีให้รถไฟฟ้าทับให้ตายสถานีสยามสแควร์ก่อนที่ฉันจะตายขอมองโลกครั้งสุดท้าย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
โอ้
สยามสแควร์แล้วค่ะ
อากาศร้อนมากๆ แล้วนี้จะมาทำอะไรคะพี่กิฟต์
วันนี้เราจะมาหาเหยื่อมาสัมภาษณ์กัน
Victim Victim หาแบบอ๋อๆเป็นเด็กมัธยมปลาย
victim อืม
เรื่องอะไรเรื่องอะไรนี้เราสัมภาษณ์เรื่องอะไร
เรื่องใครที่เคยมีวีรกรรมพวกกากาก
เกรียนเกรียนว่างั้น
อ่า เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ
ได้ได้ได้ ป่าป่ารีบไปหากันเถอะ ไม่เจอใครเลยทางไม่เดียเฮ้ย ไม่วิ่งเลยอะ
อะอะไรครับ
เออโอเคค่ะ
นี่นะคะคือ victim victim รายแรกของเรา victim แปลว่าอะไรคะ
Victim
victim แปลว่าเหยื่อค่ะ
เหยื่อ
นี่นะคะคือเหยื่อรายแรกของเราค่ะ
เหยื่อครับ ครับ
พี่กิฟต์คราวนี้จะมาถามอะไรกันนะคะเนี่ย
จะมาถามกันว่าคุณเคยมีพฤติกรรมแบบกากๆเกรียนๆหรือแบบมีพฤติกรรมของเพื่อนที่อยากจะเล่าให้ฟังไหมคะ
เอาแบบเกรียนที่สุดในชีวิตแบบที่สุดแล้วอะ
เอาเป็นเรื่องตัวเองดีกว่าได้ไหมครับ
ได้
จะได้ไม่ต้องใส่ร้ายคนอื่นเขาด้วย
โอเค
ก็ไอ้ที่คิดว่ากากที่สุดก็คือตอนมปลายเนี่ยครับคือถอดถุงเท้า
อืม
ถอดถุงเท้าตัวเองแล้วแบบว่า cooler ถังน้ำอ่ะ
อืม
มันเปิดฝาอยู่ก็ไม่รู้จะทำอะไร
ไม่รู้จะทำอะไรว่างเออว่าง
ว่างเห็นเพื่อนแข่งกีฬาวิ่งกันก็เลยเอาถุงเท้าไปใส่ไว้ใน cooler น้ำ
อ๋อ
แล้วเพื่อนๆก็ก็ปิดฝาไว้ให้เขาทุกคนก็กินน้ำอย่างมีความสุขแล้วก็บอกว่านี่น้ำอร่อยจัง
แล้วแล้วตอนขากลับบ้านใส่ถุงเท้าอะไรกลับอ่ะ
ไม่ใส่เลยครับ
อ๋อไม่ใส่
เอาไว้อย่างนั้น
อืม
เช้าวันรุ่งขึ้นโดนภารโรงด่าครับ
พอลงด่าเราเพื่อนรู้ไหม
เพราะว่าภารโรงจะมาล้าง cooler
อืม
แล้วเจอถุงเท้าแต่ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
วันนั้นเพื่อนก็อิ่มกันไปอย่างมีความสุข
น่าสนใจนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ โรงเรียนไหนสนใจทำได้อ่า
อย่าอย่าลอกเลียนแบบครับ
อ๋อยอมเล่นแบบสงวนลิขสิทธิ์สงวนลิขสิทธิ์
มันเป็นการเพิ่มรสชาติให้กับน้ำครับ
อ๋อเออใช่เพราะว่าเพื่อนวิ่งเหนื่อยไงต้องมีเกลือแร่จากเหงื่อจากที่เท้าอะไรอย่างนี้
อ่า
น้ำมันจืดไง
อ่า อ่าเข้าใจ
น้ำจืด
สุดยอด เกรียนจริงๆ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะเมื่อกี้คนแรกไปแล้ว
อ่ะ อ่า
เราก็อยากรู้ว่าคนที่สองเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
เชิญพบเขาเลยค่ะตาแอมสุดยอด แค่ปรากฏตัวก็แบบเกรียนแล้วอะไม่ต้องถามแล้วมั้งพี่กิฟต์เราจะถามอะไรกันนะคะ
กินขาด เราจะถามถามอะไรอ่ะ
คำถามเดิมคือ
คำถามเดิมคือ มีวีรกรรมกากๆเกรียนๆอะไรที่อยากจะเล่าให้ฟังไหมคะ หรือเอาของเพื่อนก็ได้
อืม
ผมเป็นคนดีก็ไม่ค่อยเกรียนเท่าไหร่อะครับ
แฉตัวเอง
ก็ตดในลิฟต์แล้วโบยเพื่อน ก็ตอนแรกก็ตดออกมาเอามือไปคำคำไม่แฉะแฉะ
อยากรู้อยากอยากรู้นิดนึงว่าเวลาตดอะตดแบบ
เฮ้ยยังไม่จบเลยเมื่อกี้นี้
เป็น step อ๋อยังไม่จบยังไม่จบ
เอามือคำคำมันแฉะแฉะเอ๊ะตดหรือเปล่าเอ๊ะขี้นี่หว่าสรุปขี้ไม่ได้ตด
สรุปคิดไม่ได้ตด
ใช่ใช่
กินอะไรมา
กินส้มตำปูปลาร้าน่ะ
อ๋อปูปลาร้าร้านไหนจะได้ไม่ไปกิน แล้วทำยังไงต่อไปก็ใส่กางเกงตัวนั้นอยู่ทั้งวัน
เปล่าครับตดเฉยๆตดเฉยๆก็บอกเพื่อนเพื่อนตดเพื่อนตด
อืมอ่ะแล้วที่บอกว่ามีน้ำน้ำก็คือ
มันไม่เปียก
คิดไปเองเหมือนฝันเออมันเพ้อเจ้อไปคนเดียวอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ได้เกรียน
มันก็เป็นเกณฑ์แบบงงๆได้ได้ได้
ถ้าถ้าตอนแรกแม่ก็บอกให้เข้าบ้าน
อ่า
พ่อไม่ให้เข้า พ่อบอกไปไปไปเดี๋ยวพ่อจะปั่นจักรยานตามแม่ไปเลย
โอเค ได้ค่ะเก่งจริงขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ผู้ชายมาสองคนแล้ว
เฮ้ยมีคน มีเออผู้ชายสองคนแล้วอะเห็นผู้หญิงคนนึงกดเงินอยู่สะกิดปะ อ่ะอุ้ยกระเป๋าหล่น โทษนะคะ สวัสดีค่ะขอสอบถามอะไรนิดๆหน่อยๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่กิฟคะ
ค่ะ
พี่กิฟจะถามอะไรคะวันนี้
ก็ มีพฤติกรรมกากๆเกรียนๆอะไรที่อยากจะเล่าให้เราฟังไหมคะอาจจะเป็นของเพื่อนๆก็ได้เห็นหน้าตาอย่างนี้อาจจะไม่มีเอง
ใช่ค่ะไม่มีค่ะปกติเป็นคนเรียบร้อย พูดน้อยก็เป็นของเพื่อนแทนได้ไหมคะ
เพื่อนอะไรนะคะ
เพื่อนในห้อง
เพื่อนในห้องได้เพื่อนในห้องเพื่อนที่บ้านเพื่อนข้างบ้านข้างชุมชนอะไรก็ได้ค่ะ
โอเค โอเคค่ะประมาณว่าเรียนกันในห้องแอร์แล้วแอร์เสียน้ำแอร์หยด
อ่า
อ่ะก็เลยเอาถังขยะไปรองน้ำแอร์ไว้
อืม
พอรองน้ำแอร์เสร็จปุ๊บ แก้วน้ำครูประจำชั้นตั้งอยู่ในโต๊ะ
บนโต๊ะบนตั้งในโต๊ะไม่ได้อ่าตั้งบนโต๊ะบนโต๊ะอืม
เออโอเคตั้งอยู่บนโต๊ะ ตั้งปุ๊บอ้าวทำไงล่ะก็เอาแก้วไปวางข้างๆขยะแล้วก็ตักน้ำในนั้นแหละใส่แก้วกาแฟครู
แก้วกาแฟครูแล้วไงต่อ
แล้วครูก็กินหมดแก้ว
วันนี้ครูรู้หรือยัง
อย่าง
โรงเรียนอะไรคะเนี่ย
จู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 
ครูชื่ออะไรคะเนี่ย มีผู้สมรู้ร่วมคิดเยอะไหมคะ
ไม่ต่ำกว่าสิบค่ะ
ไม่ต่ำกว่าสิบครูคนไหนนะคะ เพิ่งรู้ก็มาติดตามได้นะคะจำหน้าไว้ค่ะจำหน้าไว้ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะช่วงนี้เราก็ต้องเป็นทางการนิดนึงเพราะว่าเราอยู่กับใครคะกิฟ
เราอยู่กับนักเรียนมปลายค่ะ
รู้แล้วค่ะว่ามปลายแล้วมันขังยังไงล่ะคะ
ก็ก็ นักเรียนเตรียมอุดมค่ะ
ไม่ใช่เตรียมอุดมธรรมดานะคะเตรียมอุดมสายวิทย์คณิตด้วย
ว้าว
ซึ่งแบบ เป๊ะพอดีกับสิ่งที่เราจะถามเราจะถามว่า
เราจะถามว่าเทคนิคในการเรียนของน้องๆในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยคือยังไงบ้าง
ยกตัวอย่างของพี่หลับตอนเรียนตอนสอบก็ลอกง่ายมากอ่ะเราก็เลยอยากรู้แบบขังๆบ้างอย่างนี้
อ๋อก็ทำโจทย์บ่อยๆอะค่ะ
เป็นแบบ
ขยัน
ชีวิตในอุดมคติที่เราไม่เคยทำ
<laughs> อ่า
แค่นี้แหละ
ทำตัวบ่อยๆน้องผู้ชายล่ะคะ
ก็ทำโจทย์บ่อยๆแล้วครับพอเวลาเรามีเป้าหมายอะไรเราก็มีแรงผลักดันให้ทำเองไม่ต้องมันไม่ต้องมันไม่ใช่มาจาก ไม่ต้องพยายาม
น้องอยู่มหกน้องมีเป้าหมายแล้วชีวิตเราตอนนี้ไม่มีเลย <laughs> แล้วมีหนังสือเล่มไหนที่แบบโอ้โหโจทย์แม่งสุดยอดอะต้องซื้อมาทำอะ
ก็ High Speed หนังสือ High Speed ครับซึ่งมีสองเล่มคือ มันเป็นโจทย์ที่รวมมากที่สุดแล้วครับคือเด็กมปลายทุกคนต้องทำอะครับถ้าเกิดอยู่สายวิทย์คณิตหรือสิ่งคำนวณนะครับ
High Speed แล้วน้องล่ะคะ
ก็เอายี่สิบพศแล้วกันค่ะ
ยี่สิบพศแค่นั้น แค่นั้นน้องใช้เวลาทำกี่ทศวรรษคะกว่าจะเสร็จยี่สิบพศ
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลย เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณน้องเตรียมอุดมทั้งสองมา รู้สึกแบบมีวิชาความรู้ขึ้นมาทันที
อ่าดีค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราก็แบบขลังๆกันมาแล้ว ตอนนี้มาเจอเซงเคเบนแบบหล่อๆบ้าง อ่า ไม่ได้ไม่ได้พูดเยอะไม่ได้คุณแม่อยู่ <laughs> คำถามของเราวันนี้ก็คืออะไรคะพี่กิฟต์
จะถามว่าเทคนิคในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของน้องเนี่ยใช้เทคนิคอะไรบ้างคะ
ได้ข่าวว่าเรียนสายวิทย์ด้วยอ่า
ครับ ก็ ฝึกโจทย์เยอะๆมั้งครับช่วยได้ตั้ง
ฝึกโจทย์เยอะๆแล้วคุณแม่สนับสนุนน้องไงบ้างคะเรื่องการทำโจทย์ซื้อหนังสือหรือว่าพาน้องไปเรียนพิเศษ
ทำทั้งสองทางเลยค่ะ
ทำทั้งสองทางเดี๋ยวนี้ลูกเรียนเหมือนแม่เรียนด้วย
ใช่ค่ะ
ลูกเอ็นทานเหมือนแม่เอ็นทานด้วย <laughs> แล้วมีหนังสือเล่มไหนแบบเด็ดๆป่ะคะที่จะแนะนำ
อืมอืมของพี่นัทนะครับเขาก็ออกหลายเล่มเหมือนกันก็ก็ดีเหมือนกัน
ของพี่นัทของพี่นัทหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ส่วนหนังสือจุฬา
ศูนย์หนังสือจุฬาไม่ไกลไม่ไกลตรงข้ามนี้เองนะคะ ค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณคุณแม่กับน้องเซงคาเบียนมากน้องเซงคาเบียน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คนนี้ก็น่ารัก คนนั้นก็น่ารัก คนโน้นก็น่ารัก เอาฉันเริ่มเปลี่ยนใจ ตาโตก็น่ารัก แอบแป๋วก็น่ารัก ยิ่งขาวยิ่งน่ารัก ฉันยังไม่อยากตาย
กิฟเราหิวมาก
เราเราเชื่อว่าเธอหิวมาก
อยากกินอะไรหรือวะ
อยากกินอะไรอ่ะ
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของมนุษยชาติ
คือ
ไข่ตากแดด
โอ้
เฮ้ย มันแบบไม่เปลืองน้ำมันเว้ย ไม่ต้องใช้เตาแก๊ส
อ่าฮะ
เพียงคุณตั้งแผงไข่ไว้แล้วให้แสงรังสี
ว้าว
ยู วี ทำงาน ไข่มันก็จะสุกแล้วก็กินได้ทันที สนใจปะ
สนใจดีไหมอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันตั้งอยู่หน้าร้านทำผมอะ
เขาอาจจะเอาไว้ ทำอย่างอื่นก็ได้นะ
ไม่เรารู้ว่าไข่ขาวมันลอกสิวเซียนได้แล้วกินแต่ไข่แดงอะ
อ่า
อ่า เออพอเหอะ
อืม